สวัสดีครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องโกสาหนึ่งหกแปด จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้โกจะมาแนะนำรุ่น ห้า แชะหลวงปู่บุญมาของเฮียไซสายหนึ่งนะครับ สวยสดงดงามตำนาน ห้า แชะ ต้องยกให้พี่เขาครับผมนะ ต้องยกให้เฮียเขาเฮียไซสายหนึ่งครับทุกท่านครับ มาดูกันครับจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะพี่นะเหรียญจะคมชัดขนาดไหนตำนานห้าแชะสร้างมาแล้วไม่นับไม่ถ้วนครับพี่ครับนะสวยสดงดงามยิ่งงานเนียนยิ่งงานคมต้องเฮียไซสายหนึ่งครับผมนะเจอกันได้นะครับผมนะสำหรับท่านใดที่อยากจับจองนะครับ อยากเป็นเจ้าของเหรียญนี้ สั่งนะครับสั่งจองมาทางโกสาหนึ่งหกแปดได้เลยครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะเรามีไลฟ์สดทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ สิบเก้าจุดสามศูนย์ นนะครับผม สิบเก้า นาทีจุดสามสิบวินาทีนะครับผมนะเออสิบเก้านาที หรือหนึ่งทุ่มครึ่งอย่างนั้นเองส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เก้าโมงตรงเป็นต้นไปครับผมนะเออใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วย ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ขึ้นให้ตามหน้าจอครับผมนะ สั่งจองเข้ามาได้กับเบอร์โทร ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับวันนี้ใครเข้ามาแล้วขอบพระคุณมาก